ผมเดชเพชร ว.สังข์ประไพครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
เพชรยินดีครับ
ครับมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
องศาเพชรเดชเพชรจงรัก ก็หลายๆคนครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
19
เราสูงเท่าไหร่
ประมาณ168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
128ครับ
ถ้าปล่อยๆประมาณกี่กิโลครับเป็นปล่อยๆ
58ได้
58ได้เนาะ
ครับ
เรา เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สุราษฎร์ครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับรถเหล็ก
ครับ
เคยเจอกันปะ
เคยครับ
กี่ไฟต์แล้ว
ไฟต์เดียวครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะครับ
อ๋อเราชนะเข้ามา
ครับ
แล้ววันนี้เราเจอเขานี่เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
มวยสูงยาวครับมวยเข่าครับ
แล้วของเรา
มวยเดินต่อยอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อก็คือเราเดินบู๊อะนะของเขาเป็นมวยเข่า
ครับ ครับ
แล้วอย่างวันนั้นเราชนะเขาแบบไหนพลิกไปพลิกมาหรือว่าขาด
พลิกไปพลิกมา
อ๋อพลิกไปพลิกมาแล้วมากินเขาไปปลาย
ครับ
ก็เลยได้ชัยชนะกลับมา
ครับ
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ต้องดูก่อนครับ
คือ
ต้องไปเรื่อยๆครับ
ก็ค่อยไปเรื่อยเนาะคือไม่ประมาทว่างั้นเถอะเพราะวันนี้กับวันนั้นมันต่างกันแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมแล้ว ของเราถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
แล้วอย่าง ไฟต์ล่าสุดนี่คือเราชนะนี่เขาเลยใช่ป่ะหรือว่าชนะใครมาไฟต์ล่าสุดก่อนปีโควิดที่เราต่อยไว้
ต่อยกับเพชรเดินชนครับ
ไปเดินชนวันนั้นเป็นไง
ชนะครับ
อ๋อก็ชนะไปเดินชนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
114ครับ
114แล้ววันนี้เราต่อย
ครับ 116ครับ
116
ครับ
เขาต่อให้เราด้วยใช่ป่ะเขา110
15 16ครับ
รถเหล็กเขาต่อยให้เรา10 ปอนด์หนึ่ง
ครับ
ก็เลยโอ้สบายเลยขนาดเคยชนะมานะยังได้ต่ออีก
ครับ ครับ
แต่ก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมเราก็ต้องทำเต็มที่ละ
ครับ
อย่างไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโล
ก็เยอะอยู่ครับ
ประมาณเท่าไหร่คุมมา
ประมาณ5-6 กิโล
5-6 กิโลเนาะแต่ก็ไม่มีปัญหา
ครับ ครับ
อย่างคิดว่าถ้ามาสอบ แล้วมาเกินประมาณเท่าไหร่
น่าจะปอนด์หนึ่งครับ
ปอนด์หนึ่งก็สบายๆ
ครับ
มาวิ่งออกกำลังกายว่างั้นเถอะ
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี้กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ประมาณ80
80 กว่าไฟต์
ได้ ครับ
เราคนจังหวัดอะไรครับ
สุราษฎร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ครับวันนี้ผมเดชเพชร ว.สังข์ประไพครับจะทำเต็มที่ครับจะทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับผมมากครับน้องชายครับผม
ครับ